มาคักมาเนี่ยปู
มาโคตรมาพ่อบักโม่บักแตก
ฮัลโหล
มาไปจังทัน
ฮัลโหล
อ๋อ
บ้านเลขที่
เอา
มาหยังอีก
ครับ
สวัสดีจ้า
เอาแม่สมพรมาแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า
จ้ะแม่
สายด่วนครับผม
สายด่วน
อยากให้ของดีเอาให้เขา
เออแก
แม่สมแม่
บ้าง
แม่บ่
สมพรครับผม
อืมค่ะ
ปูกันแม่สมพรปู
ค่ะ
เอาถึงเป็นยังไงว่าราคาขันน่ะ
ตีแก
เป็นคือเก่าปู
<laughs>
<laughs> เป็นนี้แล้วครับนี่
เป็นในค่าขันค่าอีกแล้ว มาย่ำไรเป็นตั้งหนึ่งเขา
เท่าไหร่ของพ่อค่าดีเท่าไหร่ค่าขาย
โอ้ ยเป็นตั้งหนึ่งค่าคู่ค่าค่ายพอ มาไหนย่ำนั่น ที่มาจ่ายบ่หรอว่าที่สิบหกเนี่ย
อืม
อืม
จ่ายจ่ายพอเท่าไหร่จักบาทพอว่ามาเดี๋ยวลูกไปจ่าย
ตายแค่แน่นอนเด้ออย่าขี่ตัวเด้อ
จ้าจ้า
ไปหนีไว้โดนว่าได้มันคือออกดอก มันคือออกดอกคือดอกไม้เห็นว่าดอกไม้มันออกดอก
พอไม่ต้องเอาดอกดอกมันคิดยากพอ
ถ้าตั้งชั้นตัวก็จะเอาตรงๆนั่นละ เอาค่าคู่ค่าค่ายเด้อของอีนั่นเขาพ่อถึงมาถามพ่อเด่นๆเมื่อไรดิ
อื
เบ้า
ม
เข้าใจเข้าใจพอ
ไปเบ้าแล้ว ต้องมาใจวันที่สิบหกได้
จ้า
ตายคาค่ายได้วันที่สิบหกได้ ค่าค่ายกับว่าแพงหรอค่าค่ายก็ได้
จักบาทละพอ
แต่ว่าถึงไม่ได้เสียค่าน้ำมันรถให้คือล่ะ
อืม
ที่ได้เสียค่าน้ำมันรถเติมมาให้อีก เออจังนั้นนะเนาะ หลายขั้นตอนเลย
อืม
คือหลายขั้นตอนเลยเพราะค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำมันรถที่ขี่มาเสียค่าค่ายว่าท่าน
ครับผม
รถขั้นขี่มามันถือแมงว่าพอว่าแมง
อืม
อืม
ว่าแมงแบบขั้นถือขี่มาว่าแมง
คันที่ขี่ไปบ่แม่นแต่พอ
ว่าแมงว่าแมงอย่าคิดหลาย
เอาพอเมื่อคืนนี่เมื่อคืนลูกฝันแม่นบ่ละพอ
มันว่าแมง
บ่แม่นพอมาบอกละบ่เมื่อคืนเนี่ย
ยาวะ
<laughs>
เราทึกทึก อย่าขายบักก๋วยเตี๋ยวนั่น
อยู่ซื่อๆ
<laughs> เออ เออ
ที่ไปขายให้นางถ้าเอาไว้ที่ทิพหกทำนั้นแบบนั้นถูก
อืม
เขาบอกนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่หันเมื่อไหร่
นั่งยิ้มเป้ยเป้ยยิ้มยิ้มยิ้มหน้ามันยิ้มข้างในมันแห้งเบิดแล้วพอ
เดี๋ยวก็ยิ้มได้เดี๋ยวก็ยิ้มได้
เดี๋ยวก็ยิ้มได้
อืม วันที่สิบหกเอาค่ายมาจ่ายฐานที่เก้าบาทแล้ว
อืม
สามสิบเก้าบาท มันมันมันคือเจ็ดสิบเก้างวดก่อนน่ะติละพอคือกันเลยบ่
ก็มันก็คือกันนั่นแหละบอกตั้งแต่คำว่าเอาคว้าง
<laughs>
ทอทุกหันละ
อืม
ถามค่าค่ายวันนี้ใครจะลดหายตู้
อืม
บางหันว่าเจ็ดสิบเก้าเก้าสิบเจ็ดบางหันบัดนี้พอลดหายถามสิบเก้าถือว่าถือชุดละพี่
เออ
โอ้
เขาสิให้ลดให้อีกว่ะ
สามสามสิบเก้าก็ได้หลายแล้วล่ะพ่อ
บ่หลายนะพอว่าสามสิบเก้าบาทบ่หลาย
บ่หลายสิฮอดมือบ่เอาอีกสิพ่อ
เอาแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วมาแต่ว่าต้องมาจ่ายพอได้ สามสิบเก้า
โอ้
จ้าจ้าบ่ลืมบ่ลืมก็ให้ไปจ่ายพ่อซะมื้ออื่นนี่ซะไปอยากลูกสิไปหาซะละมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ
บาทแล้ว อย่ามาถามขี้ข้านเรานั่ง เพราะในกระไดเพราะแห้งแล้ว
พอกินกินกินแกงเห็ดแซ่บบ่ล่ะลูกเอาแกงเห็ดขึ้นบ่หลาย
แกง แกงเห็ดมันกระแทกนั่นนะ ของกินผู้เฒ่าเนาะมันกระแทกนั่นนะ
แต่ว่าอ่า ไอ้ไอ้คุณถึงเห็ดบ่ได้ใส่แดกนี่พอแซ่บบ่ล่ะ
แกงแบบไทยๆว่าท่านว่าแกงเผ็ดเผ็ด แกงเผ็ดเผ็ดตามบักพริกไทยพอ
คุณถึงมันจะหายบ่พอคุณถึงพอขามันจะหายบ่มันคือหอกปวดอยู่แท้
เอาขามันหายมันก็สิย่างได้สิขั้นขามันหาย มาเอาไปก็ที่แพ้ที่นั่งสำคัญ
โอ้
ขั้นขาหายแต่มันย่างมาได้ดิต้องให้ขามันอยู่ดิ
เออ
ปวดปวดจะไปหาหมออยู่หมอคนนัดมาที่ยี่สิบเดี๋ยวถือเลขก็จะพาไปยาวตักถือเลขพาผัวไปหาหมอ
เออ ให้มันหอดทักก้อนอดเอาว่าเป็นสิ อดเอาทักก้อนบอกมันว่าจะเฝ้าปวดจะเฝ้าปวดว่าท่านหอดมือนะว่าจัง
คืนฝันแม่นคักพอ พอเมื่อคืนสปอร์ตฝันแม่นคักพอ
แต่ว่าคิดได้แต่แม่นมาเนาะแม่นค่ะ แม่นแล้วเด้อแม่นแล้วเด้อ
แม่นแม่นกับแม่นแล้วสิพอ
แม่นดีกว่า
เจ็บ ที่ว่าเขาคุยกันน่ะออกแล้วออกแล้วว่าสัตว์ว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องแต่พอ
ถูกต้องแล้วละ
ใส่ ใส่ให้จังหนักไปเลยนะพอเนาะ
แล้วแต่ที่เฮ็ดมันจะมาถามเงินว่าอะไรอยู่น้ำพอ เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของจะมาถามแต่ว่าอย่าลืมค่าค่ายพ่อสามสิบเก้าบาทกับพ่อ บ่เบามาก
จ้าจ้าพอ
บ่ต้องมาหรอกมาเลยเสียค่าน้ำมันรถให้คือเก่า
ว่าบ่ต้องมามันบ่มีคนขับรถนี่แหละพอเอ้ยคุณถึงมันก็สิขับไปหลายแล้วมันสิปวดใหญ่อีกละ
น้ำหนักมาถึงปวดขาว่าต้องมาหรอก พอเป่าทั้งอากาศอะไรตัว
นะ
เป่าทั้งอากาศอะไร
เดี๋ยวให้มันเลขออกแล้วจะไปนะพ่อเนาะ
เออเออจักเอาค่าค่ายมาหาสามสิบเก้าบาท
จ้าจ้าจ้าพ่อ
เอาเท่านั้นนะว่าเอาหลายดอก
จ้า
พ่อเป็นค่าคู่ค่าค่ายพ่อเป็นหวานเป็นยาท่านนะ ได้ใช่ไหม
ค้าขายมันอยู่หม่องเก่าบ่ล่ะพ่อ
ค่าค่ายกับไว้ในจานนั่นล่ะผู้ใดจะไปไว้นอกจานเนาะเลยนั่งสองพ่อ เอาไว้ในรถกับว่าได้เก็บค่าค่ายต้องมาใช้จานให้พอที่จะที่ได้
ครับผม
จ้า
ค่ายเอาใช้ในจานไว้ค่ายจากว่า
อืม
เออพอลูกว่าจะถามพออยู่ว่า สมพรจะขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันว่าแต่ว่ามันจะเปิดร้านเมื่อใดมันจะมันจะกินลูกมันจะ
ก็ยังมาจะเฝ้าถามหามาเลยวันที่สิบหกจะขายนะก็ขายหมดเลยวันที่สิบหก
โอ้
หามาเลยทักกัน
วันที่สิบหก
ที่ขายมือเอื้อได้ยุทันที
โอ้
ก็ยังว่าหามาเลยไปทักกันแล้วขาย แต่ว่าพอว่าว่าหรอก ขายไปโน่นพอว่าหามแต่ว่าว่าหรอก
โอ้
จะขายขายไป
ฮะ โอ้ขายไปรอดแต่ก็รอดเราจะขายแค่จานสัก
เอาก็จะขายเนาะ พอแล้วมีเราได้อยู่นี่
ถามแล้ว
เนี่ย เออ
ถามพอเบิ่งซื่อ
กะลองเบิ้งกะยังว่าก็ขายไปโลดกะยังว่าก็กะว่าว่าได้ ขายไปไม่ต้องมาถือขึ้น ลูกเชี่ยนก็ใช้ให้เขาหลายกระดอกกระเรีย ตอนเป็ดก็ใช้หลายกระดอกกระเรียมันก็รู้ขึ้น มันถึงได้ยึดติดกำไร
อืม
ลูกเชี่ยนก็ใช้ตังว่าถามลูกคุณน่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆแต่ละพอบ่ต้องขายนั่งซื่อๆตินั่งยิ้มอยู่ซื่อๆติ
ที่กิ้งก็ยิ้มที่หายก็หายว่าหันแล้วแต่ แล้วแต่หนาถ้าเป็น ขั้นผู้ให้ได้ก็คือให้ได้อยู่
พอ ของของซื้อมาเบิดแล้วซื้อมานั่งยิ้มเบิ่งซื่อๆบ่ต้องขายดอกเนาะพอถวยก๋วยเตี๋ยวก็ถวายวัดเบิดแล้ว
เอ้า มันไปจังขั้นละ ขายไปแค่หนัง ให้ได้หลาย ได้น้อยๆอย่างนั้นเงินนะ
ไอ้ถ้วย ถ้วยก็เอาไปถวายวัดเบิดแล้วจะได้ไปซื้อไหมล่ะถ้าขายอ่ะ
กามันนุ่งขึ้นมาว่ะ เอาไปชื่อหวยไม่ว่ะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายควายคือคือบาท ลูกชิ้นก็ไม่ถามใครว่ะ
อีหยัง
จริงๆก็มีสาม
อีหยังนะพอ
ขั้นใครใครมึงเขาก็ว่าเองเขาใช้ถามใครเขาเออ
โอ้
ลูกชิ้นมันเป็นใครพ่อเขาเอื่นใคร
สิให้ใส่จักหน่วยเหรอพอมันจะได้กำไร
เออใช่จังไงกับว่าได้กำไรหรอก มัน
โอ้
อันนั้นว่าใช้ถามนู่นนั่นละใช้ถามใครนั่นละอืม
ได้สามไข่
ใช้ถามใคร
โอ้ทางสั้นก็บ่ขายหัวมาละพอเอ้ย
หวยจักบ้าขายว่าสิได้จักอาบ้า
มื้อนี้ก็ไปซื้อโต๊ะมาสองชุด
นั่นน่ะรู้ขึ้นอีกแล้ว
ซื้อ ไปซื้อนั่นซื้อนี่มาเบิดไปสองหมื่น
เห็นว่าไม่จะแน่หนูเห็นว่าหันคือขายถ้วยก็ได้ไปซื้อโต๊ะก็ได้ไปซื้อรู้ขึ้นแล้วว่าบาท แต่ว่าท่านขายกันยังเหมือนแต่เงิน นั่นเชียร์พอไปบาท
เออที่นี่เข้าไปเบิ่งถ้วยนึกว่าถ้วยเจ้าของเหลือโอ้ยเอาไปถวายวัดไว้แล้วโอ้ยตายห่าแล้วจะได้ไปซื้อถ้วยอีกแล้ว
จังท่านก็มันรู้ขึ้นแต่ว่าท่านได้ขายอยู่
สั่นแล้วเจ้
มาที่ขายแค่หนัง
เนี่ย
แค่มาเจ้าของหนักคือ
เออ
แต่ว่าท่านขายกระจกหมดแล้ว
อืม
นั่นที่ขายก็ถึงว่างาพออีกล่ะ
เอาแต่
อืม
เงินถือลูกชิ้นกับว่าไม่เงินถือเทนกับว่าไม่
เอาเก็บ
ก็สิต้องอีกว่ะ งาพออีก ลูกชิ้นก็ใช้ให้เขาหลายพอใช้จังว่าถามใคร
อืม
สามไข่
มันถือได้อีหยังกำไร ขายหน่อยว่าเป็นที่นั่นเขาพ่อ ขายก็ขายหลาย ลุกขึ้นแต่ว่าพูดอ่ะ
บ่ขาย
ลุกขึ้นแต่ว่าท่านตั้งเตานะ
บ่ขายดอกพ่อสิเก็บของเขา สิไปเก็บของเขาห้องมืดก่อนซื้อมาใหม่ๆเมื่อเช้านี่
ที่ไปเก็บขันมาเก็บตรงป้นนี่
น่า
แห้งหลุดเติมอ่ะ เขาจำบ้านเลขที่ไรรู้เด้อ
เออ
ยาวัดโซนจำบ้านเลขที่จากของเราได้เด้อ
พอซอยลูกเลยเด้อพอเด้อบ่ขายก็บ่ขายลูกสิเก็บของเข้าห้องอีกก่อน
เอ้า การยังว่าดูทื่อๆเดี๋ยวก็ดีเอง
เอออยู่ซื่อๆเดี๋ยวก็ดีเองเสื้อพอละสัตว์บัดนี้
เออดิ้นไหลมันมาได้ดิ้นไหลมันลุกขึ้นเห็นไหม